ปริศนาความตายของมารี อ็องตัวแน็ต มารี อ็องตัวแน็ต อภิเษกสมรสกับพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ เธอมาจากราชวงศ์ฮับส์บูร์กแห่งออสเตรีย การเข้ามาของเธอในฝรั่งเศสเป็นเหมือนการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศมหาอำนาจ แต่ประชาชนชาวฝรั่งเศสมองว่าเธอเป็นคนต่างชาติ และมักจะวิพากษ์วิจารณ์เธออยู่เสมอ ชีวิตในพระราชวังแวร์ซายน์นั้นหรูหราฟุ่มเฟือย แต่ขณะเดียวกันประชาชนจำนวนมากกลับยากจนข้นแค้น ความไม่พอใจนี้เป็นชนวนสำคัญที่นำไปสู่การปฏิวัติฝรั่งเศส เมื่อการปฏิวัติฝรั่งเศสปะทุขึ้น พระราชวงศ์ถูกประชาชนจับกุมและกักขังไว้ในพระราชวังตุยเลรีสมารี อ็องตัวแน็ตพยายามที่จะช่วยเหลือพระสวามีและครอบครัว โดยการติดต่อกับประเทศอื่น ๆ เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่แผนการต่างๆ กลับล้มเหลว เธอถูกมองว่าเป็นศัตรูของชาติ และถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ทรยศต่อการปฏิวัติ แม้ว่าเธอจะพยายามปกป้องตนเอง แต่สถานการณ์ก็ยิ่งเลวร้ายลง ในที่สุดมารี อ็องตัวแน็ต ก็ถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยกิโยติน ข้อหาหลักคือการยศต่อชาติ ศาลปฏิเสธที่จะฟังข้อแก้ต่างของเธอ และตัดสินให้ประหารชีวิตในวันที่ 16 ตุลาคม 1793 ก่อนถูกประหาร เธอถูกนำตัวไปขึ้นเกวียนท่ามกลางสายตาของประชาชนจำนวนมากที่โห่ร้องด้วยความยินดี สภาพร่างกายของเธอทรุดโทรมจากการถูกคุมขัง การประหารชีวิตมารี อ็องตัวแน็ต สร้างความตกตะลึงไปทั่วยุโรป หลายประเทศมองว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายและไร้มนุษยธรรม เรื่องราวของเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติฝรั่งเศส และยังคงเป็นที่จดจำมาถึงทุกวันนี้ บ้างก็มองว่าเธอเป็นเหยื่อ บ้างก็มองว่าเธอสมควรได้รับโทษ แต่ไม่ว่ามุมมองจะเป็นอย่างไร มารี อ็องตัวแน็ต คือราชินีที่สร้างสีสันให้กับประวัติศาสตร์ ปริศนาความตายของมารี อ็องตัวแน็ต ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันมาจนถึงปัจจุบัน มีหลายทฤษฎีที่พยายามอธิบายถึงสาเหตุที่ทำให้เธอถูกประหารชีวิต บ้างก็ว่าเธอเป็นแพะรับบาป บ้างก็ว่าเธอเป็นผู้ที่กระทำผิดจริง แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร เรื่องราวของมารี อ็องตัวแน็ต ก็ยังคงเป็นบทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับอำนาจ การปฏิวัติ และความยุติธรรม